หลังจากที่มีการตัดสัญญาณออกอากาศของ People Channel เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีท่าทีของกลุ่มคนเสื้อแดงออกมานะคะว่าจะบุกไปที่สถานีดาวเทียมไทยคมเพื่อขอให้เปิดสัญญาณการออกอากาศของ PTV ต่อไปในช่วงเช้าวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้เป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอช.โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะซึ่งประมาณ 11 โมงกว่าๆสอช.ก็ออกประกาศห้ามมวลชนเสื้อแดงเข้าไปยังสถานีดาวเทียมไทยคมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะในขณะที่มวลชนคนเสื้อแดงประมาณ 1,000 คนนั้นก็เริ่มที่จะไปปักหลักอยู่ที่นั่นและอีกจำนวนหนึ่งก็กำลังเคลื่อนไปสมทบเนี่ยนะคะซึ่งทางพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกของสอช.แถลงถึงการประกาศห้ามดังกล่าวว่าเพื่อเป็นการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มข้นในการดูแลรักษาสถานที่และสถานีบริการไทยคมเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจนั้นมีความจำเป็นจะต้องควบคุมสถานการณ์จากเบาไปหาหนักตามกฎการใช้กำลัง7ข้อก็คือข้อ1ชี้แจงข้อ2แสดงกำลังข้อ3ผลักดันด้วยโล่และกระบองข้อ4ฉีดใช้น้ำฉีดข้อ5ใช้เครื่องขยายเสียงข้อ6ใช้แก๊สน้ำตาชนิดขว้างและข้อ7ใช้กระสุนยางค่ะซึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นจะชี้แจงทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมรับทราบตลอดว่าเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องเพิ่มเติมมาตรการในการกดดันและใช้กำลังทั้ง7ประการ ไปที่บริเวณสถานีดาวเทียมไทยคมกันเลยนะคะที่นั่นนะที่ ลาดหลุมแก้วก็ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามีทหารและตำรวจเสริมกำลังจำนวนมากพร้อมกับนำลวดหนามเสริมเป็นแนวป้องกันปากทางเข้าสถานีไทยคมสูง3ชั้นกำลังทหารกว่า 6,000 นายนั้นเข้าไปอยู่ในสถานีอีกส่วนหนึ่งก็ตั้งจุดตรวจหน้าปากทางเข้าวัดบ่อเงินขณะที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนในพื้นที่ภาคหนึ่งก็นำกำลังกว่า 600 นายเข้ามาประจำที่หน้าสถานีไทยคมด้วยค่ะจนกระทั่งเที่ยงครึ่งแกนนำเสื้อแดงก็นำมวลชนจากบริเวณแยกราชประสงค์เคลื่อนขบวนด้วยรถบรรทุกรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์นำผู้ชุมนุมร่วม 10,000 คนเนี่ยไปสมทบกับกลุ่มคนเสื้อแดงที่ปักหลักอยู่ที่นั่นประมาณ 1,000 คนเพื่อที่จะกดดันให้เปิดสัญญาณ People Channel โดยใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตเข้าถนนรังสิตปทุมธานีบริเวณหน้าศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมุ่งหน้าเข้าอำเภอลาดหลุมแก้วแล้วก็ใช้ถนนเส้นทางปทุมธานีลาดหลุมแก้วกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะได้ตั้งเวทีปราศัยภายในพื้นที่สถานีแต่ว่าไม่ได้บุกเข้าไปภายในตัวอาคารขณะที่บางส่วนอยู่ริมถนนรัตนาธิเบศร์ก็ส่งผลให้การจราจรละแวกนั้นติดขัดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คุณจตุพรพรหมพันธ์หนึ่งในแกนนำนะคะได้ขึ้นปราศัยโจมตีรัฐบาลและนายสุเทพที่สั่งปิดสถานี People Channel พร้อมกับเรียกร้องให้ทหารถอนกำลังออกจากสถานีไม่อย่างนั้นคนเสื้อแดงจะบุกเข้าไปภายในทำให้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดคนเสื้อแดงก็พยายามที่จะตัดลวดหนามที่ทหารล้อมเอาไว้ขณะที่บางส่วนก็ขว้างปาก้อนดินทำให้ทหารและสื่อมวลชนต้องหลบอยู่หลังรถ GMC ก่อนที่คนเสื้อแดงจะบุกเข้าไปภายในอาคาร ระหว่างนั้นทหารก็เริ่มที่จะฉีดน้ำค่ะ แล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาขัดขวาง แต่ปรากฏว่าไม่เป็นผล เนื่องจากผู้ชุมนุมมีเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นคนเสื้อแดงก็ไล่ต้อนทหารเข้าไปด้านหลังอาคาร แล้วก็ยึดปืนลูกซองกระสุนยางจำนวน 30 กระบอกนะคะ ปืน M16 แล้วก็ปืน HK จำนวน 30 กระบอก รวมทั้งแก๊สน้ำตาชนิดขว้างอีก 60 ลูกค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารและกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการใช้แก๊สน้ำตาก็ปรากฏว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมด 23 คน แบ่งเป็นทหาร 7 นายและพลเรือนอีก 16 คนค่ะ โดยพบว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ จนกระทั่ง 4 โมงเย็นแกนนำเสื้อแดงก็เข้าหารือกับพลตำรวจโทกฤษดาพันคงชื่น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ต่อมาคุณณัฐวุฒิก็ได้มาแถลงข่าวร่วมกับคุณจตุพรค่ะ โดยบอกว่าจากการเจรจากับตำรวจและเจ้าหน้าที่ของสถานีดาวเทียมไทยคม กลุ่มนปชนั้นมีข้อเรียกร้อง 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือต้องการเชื่อมต่อสัญญาณ People Channel ให้สามารถออกอากาศได้ตามปกติ ข้อที่ 2 เมื่อสัญญาณภาพสามารถออกอากาศได้ตามปกติแล้ว เจ้าหน้าที่เทคนิคของกลุ่มนปชจะอยู่ดูแลความเรียบร้อย ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของสถานีดาวเทียมไทยคม เพื่อดูแลการออกอากาศให้เป็นไปตามปกติ แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะเคลื่อนตัวออกจากสถานีดาวเทียมไทยคม กลับไปสู่เวทีชุมนุมนะคะโดยคุณณัฐวุฒิบอกว่าวิธีการเชื่อมต่อสัญญาณของช่อง PTV เนี่ยจะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของนปชนำรถ OB มาลิงก์สัญญาณภาพแล้วก็เสียงเพื่อยิงขึ้นสู่ดาวเทียมไทยคม ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เมื่อออกอากาศได้แล้วก็จะจัดเจ้าหน้าที่ของนปชดูแลความเรียบร้อยค่ะ ซึ่งปรากฏว่าก็สามารถที่จะออกอากาศได้ในช่วงเย็นวานนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของอาวุธปืนและกระสุนที่นปชยึดได้จากทหารที่คุมกำลังอยู่ที่สถานีดาวเทียมไทยคมนั้น ก็จะส่งมอบให้กับตำรวจไปดำเนินการต่อไป ทั้งนี้แกนนำนปชจะแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจเพื่อเอาผิดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรวมทั้งนายทหารที่สั่งการให้กำลังพลนั้นใช้อาวุธสงครามเข้ามาทำร้ายประชาชน เพราะถือว่าเป็นการใช้อำนาจเผด็จการนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานีดาวเทียมไทยคมอำเภอลาดหลุมแก้วนะคะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะคะเราคงจะได้ดูได้เห็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีออกแถลงการพิเศษนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ซึ่งตอนหนึ่งระบุบอกนะคะบอกว่าทราบดีว่ามีพี่น้องจำนวนมากรู้สึกผิดหวังท้อแท้และเจ็บปวดกับภาพที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมเมื่อวานนี้ เพราะแทนที่จะได้เห็นการบังคับใช้กฎหมายกลับกลายเป็นว่าผู้ชุมนุมกลับสามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจ ซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกไม่ต่างกัน สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้ว่าความรู้สึกที่ประชาชนสะท้อนมา ไม่ใช่เป็นเพราะบุคคลเหล่านั้นสนับสนุนผมหรือรัฐบาล แต่สิ่งที่เป็นความเจ็บปวดก็คืออยากเห็นความถูกต้องได้รับชัยชนะ และอยากเห็นกฎหมายของเราศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นไม่ว่าใครจะรู้สึกท้อถอยอย่างไร ผมและผู้รับผิดชอบไม่มีสิทธิ์ท้อถอย และจะต้องเดินหน้าให้บ้านเมืองปกครองด้วยกฎหมายต่อไป นี่คือภารกิจเดียวที่ต้องทำส่วนปัญหาอื่นๆจะเป็นปัญหาการเมืองด้วยหรืออะไรเอาไว้ทีหลังซึ่งทางสอช.ก็ยังเดินหน้าอย่างเต็มที่คุณอภิสิทธิ์ยังบอกด้วยนะคะบอกว่าได้มีการกำชับกับทุกฝ่ายว่านอกจากจะไม่มีสิทธิ์ท้อแท้แล้วเรายังไม่มีสิทธิ์ล้มเหลวอีกด้วยเพื่อรักษาบ้านเมืองและกฎหมายต่อไปย้ำอีกครั้งว่าเราจะเดินหน้าในการแก้ไขสถานการณ์โดยเร็วที่สุดและขอย้ำต่อผู้ชุมนุมว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมไม่อาจนำมาซึ่งความสุขของทั้งสองฝ่ายได้เลย เมื่อเช้านี้นะคะประชาชนฝากความหวังวันนี้อาจผิดหวังแต่เหตุการณ์ยังไม่จบหากเราดำรงในความไม่ถูกต้อง ในที่สุด ถ้าเกิดเราดำรงในความถูกต้องนะคะในที่สุดเราจะได้รับชัยชนะเราจะนำพาบ้านเมืองและทุกกำลังขอความร่วมมือจากประชาชนในการทำให้บ้านเมืองนั้นกลับมาเป็นปกติสุขต่อไปนะคะอันนี้เป็นคำพูดของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ